กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ The First Body We Share บทที่ 11 ด้วยกันตลอดไป 2 ปีต่อมา ฟาร์มขนาดเล็กในเขตชนบทอันห่างไกลจากผู้คน บ้านสองชั้นขนาดกลาง ตั้งอยู่หน้าทางเข้าไร่ที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้และดอกไม้ ฟาร์มแห่งนี้ปลูกแครอทแบบออร์แกนิก เจ้าของปลูกมันเพื่อฆ่าเวลา ไม่ได้ตั้งใจจะปลูกเอาด้วย ก็ในเมื่อพวกเธอมีเงินเหลือกินเหลือใช้แล้ว เสียงของไก่แม่ไข่ดังขึ้น เพราะมีคนเดินเข้ามาในเล้า เจ้าของแม่ไก่ทักทายยามเช้าตรู่พร้อมๆกับตะกร้าเก็บไข่ ไหน วันนี้ได้กี่ฟองกัน โอ้โห 5 ฟองเลยเหรอ ดีล่ะ งั้นวันนี้จะได้ทำไข่พะโล้ให้คุณต้นข้าวทาน นิรินกล่าว มือเก็บไข่ลงมาใส่ตะกร้าเอาไว้ จากนั้นก็เปิดเล้าไก่ ให้พวกมันได้ออกไปเดินเล่นและหากิน นิรินโบกมือให้พวกมันพร้อมรอยยิ้ม และไม่ลืมบอกว่า อย่าเดินไปไกล ไม่งั้นอาจจะหลงทางเอาได้ กลายเป็นอยู่ด้วยกัน จนฟังภาษาไก่รู้เรื่องไปแล้ว แม่บ้านสาวเดินกลับมาพร้อมตะกร้าใส่ไข่5 ฟอง พวกเธอย้ายมาอยู่ในรัฐที่ผู้คนไม่วุ่นวาย และเป็นรัฐที่มีคนไทยน้อยที่สุด เธอเปิดกิจการตามทางรัฐบาลกำหนด เพื่อให้ตัวเองสามารถอยู่ที่นี่ได้ โดยทางกิจการนั้น ทางต้นข้าวและนิรินนั้นต้องหาคนมาดูแลต่อ พวกเธอไม่ออกสื่อ ปกปิดตัวตน ก่อนจะพาย้ายมาอยู่บ้านนอก แล้วหาอะไรทำสบายๆ สภาพจิตใจของนิรินดีขึ้น ทั้งเรื่องบิดามารดาที่เสียชีวิต ไหนจะเรื่องของชมจันทร์อีก ตั้งแต่พบกับใบพาย หรือต้นข้าวคนนี้ เธอไม่เคยรู้สึกผิดกับการตายของชมจันทร์เลย ถือว่าพวกเธอเป็นผู้ทวงความยุติธรรมให้คนทั้งหลาย คนที่ชมจันทร์เคยทำร้าย รวมไปถึงโกงเงินของเขามาทั้งหมด นิรินเดินเข้าประตูทางด้านหลัง ได้ยินเสียงของรถกระบะขับเข้ามาจอด ต้นข้าวคงกลับมาแล้ว เขาเอาแครอทไปบริจาค ไร่ของเราไม่ได้ใหญ่มาก มีเอาไว้ทำงานแก้เบื่อ และทำเพื่อผ่อนคลายเท่านั้น แต่ดูเหมือนต้นข้าวจะสนุกไม่น้อยเลยล่ะ กลับมาแล้วจ้ะ ร่างสูงเดินเข้ามาในบ้านหลังสวย ในอ้อมแขนมีถุงกระดาษ บรรจุข้าวของมากมายจากซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะภรรยานิรินน้อย ฝากซื้อของมากมายหลายอย่าง มาแล้วเหรอคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง นิรินถามสาวเอเชียหน้าแบ๊ว อันที่จริงแล้วต้นข้าวน่าสงสาร อีกฝ่ายต้องศัลยกรรมตัวเอง เพื่อทำให้คนอื่นจดจำใบหน้าเดิมไม่ได้ ไม่อย่างนั้นการคบกันของเราสองคนจะลำบากมากขึ้นไปอีก ไหนจะต้องย้อมหัวทองอยู่ตลอดอีก ทางศูนย์บอกว่าขอบคุณมากแล้วให้ข้าวโพดมาด้วยนะคะนี่ไงล่ะ ต้นข้าวชูถุงอีกใบขึ้น แล้วนี่นิรินทำอะไรทานคะ ต้นข้าววางของลงเดินไปกอดร่างบางที่เพิ่งเหมือนจะกลับเข้ามาในบ้าน หลังจากวันนั้นเราดูใจกันดู3 เดือนนิรินยังคงระแวงตัวต้นข้าวอยู่หากแต่อีกฝ่ายก็สารภาพเหมือนกันว่าหลงเธอมานานแล้วดังนั้นเราสองคนจึงจูนกันติดง่ายการวางแผนฆ่าชมจันทร์ทำให้เราใกล้ชิดและทำให้เราต้องเชื่อใจกันมากขึ้น หอมจัง ต้นข้าวจูบไปที่แก้มอมชมพูนั้น2 ครั้งเรียกอาการรอยยิ้มขวยเขินของนิริน เพิ่งอาบน้ำมานะคะ นิรินกล่าวแล้วหันมาหาอีกฝ่ายมือคล้องที่ลำคอดึงเขาเข้ามาหาพร้อมๆกันนั้นก็ป้อนจูบหวานๆให้ภรรยาตัวเอง เมื่อคืนนี้นิรินขอโทษนะคะที่หลับก่อน นิรินปล่อยให้คนตัวสูงค้างเติงหลังจากต้นข้าวบอกว่าวันนี้เราควรทำการบ้านกันได้แล้วทว่าพอเขากลับมาเธอกลับนอนหลับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้านิรินลงดอกไม้หน้าบ้านทั้งวัน ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่านิรินเหนื่อยใช่ไหมล่ะ ต้นข้าวสัมผัสริมฝีปากบางของนิรินอย่างอ่อนหวานจากนั้นก็สอดลิ้นร้ายเข้าไปตักตวงความหวานของอีกฝ่ายอย่างถึงใจกลิ่นกายหอมสะอาดและสดชื่นพาให้เพลิงพิศวาสที่มอดดับลงไปเมื่อคืนมันได้หวนกลับมาอีกครั้ง ร่างบางของนิรินเริ่มประท้วงเพราะมันไม่ใช่แค่การจูบปลอบขวัญหรือเป็นการลงโทษสำหรับเมื่อคืนแล้วล่ะแต่มันร้อนแรงมากกว่าเดิมและพร้อมจะพัฒนากลายเป็นอันอื่นซึ่งเป็นสิ่งที่ซาบซ่านและยังเร่าร้อนอีกต่างหาก ขอได้ไหม เสียงของร่างสูงกระซิบหลังจากใช้ริมฝีปากขบเม้มใบหูของอีกฝ่ายมือของต้นข้าวเลื้อยเหมือนเถาวัลย์ไม่มีผิด นิรินคนสวยเขาอยากได้อ่ะ ยังไม่วายกระซิบป้อยอภรรยาของตัวเองและเมื่อนิรินพยักหน้าต้นข้าวก็จัดการพาเธอไปที่โซฟาซะ ต้นข้าวผลักนิรินลงไปเริ่มแกะกระดุมเสื้อเชิ้ตทำงานหากแต่ไม่ทันใจหรอกอดีตผู้หมวดสาวใบพายกระชากมันทีเดียวกระดุมเหล่านั้นกระเด็นไปคนละทิศละทาง นิรินถึงกับหลุดคำเธอนัดกันมาหลายวันแล้วบอกว่าอยากจะเร่าร้อนกันหน่อยหากแต่เธอมีอันต้องหลับก่อนต้นข้าวสุกครั้ง The First Body We Share บทที่ 12 เพื่อนเก่าเล่าในแบบใหม่ ทุก3 เดือนหรือหากว่าธุรกิจของทั้งสองคนมีปัญหาเจ้าของตัวจริงอย่างต้นข้าวกับนิรินนั้น จะเข้าไปในเมืองเพื่อดูแลธุรกิจ และแล้ววันนี้ก็เป็นเหมือนอย่างทุกครั้งสองสาวขับรถเข้ามาในเมืองหลวงของรัฐที่อาศัยอยู่ จัดการเรื่องงาน 2-3 วัน จากนั้นก็บินไปที่รัฐใหญ่ ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกของประเทศ ลงจากเครื่อง เช่ารถกัน แล้วก็ขับเพื่อไปบ้านพักของเพื่อนต้นข้าว ซึ่งต้นข้าวอยากจะแนะนำให้นิรินได้รู้จัก บ้านหลังสวยตั้งอยู่บนเนินเขา แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติดูงดงามเป็นอย่างยิ่ง หลังจากรถ SUV ของต้นข้าวกับนิรินเข้ามาจอด เจ้าของบ้านทั้งสองก็รีบเดินออกมาต้อนรับพวกเธอ นิรินได้แต่ตัวแข็งทื่อ เพราะเธอได้เจอกับคุณวดี และผู้หญิงที่บอกว่าตัวเองชื่อมิสเตอร์ที หรือชื่อไทยก็คือต้องตานั่นเอง นี่ล่ะคะที่บอกว่าเพื่อนใหม่น่ะ เล่นซะนิรินไม่กล้าจะลงรถเลยทีเดียว ค่ะ ทำไม กลัวงั้นหรอ กลัวค่ะ แต่ว่าจะดีหรอคะ นิรินยังคงกล้ากลัวๆนั่นอดีตผู้กำกับวดีเลยนะ อีกอย่างนั่นก็รองผู้กำกับต้องตา ทั้งสองคนเคยเป็นตำรวจอีก อยู่กันมาจะเข้าปีที่3แล้ว ยังไม่เชื่อใจข้าวอีกเหรอ ถึงเราจะเป็นฆาตกร แต่เราก็จริงใจนะ นิรินก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ แม้จะมีส่วนร่วม แต่แผลจะเล็กไม่เท่าไหร่ หากแต่ก็แทงลงบนร่างของผู้ตายเหมือนกัน ค่ะ เขารู้แล้วว่านิรินเก่ง แล้วคนเก่งกลัวอะไรคะ กลัวโดนจับค่ะ ใครบ้างจะไม่กลัว ไหนต้นข้าวบอกว่าเราจะใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่มีคนรู้จัก ไม่สุงสิงกับคนไทยยังไงล่ะ นิรินคงไม่รู้ ตอนนี้พวกเขาลาออกแล้วนะคะ ต้นข้าวหันมาหาอีกฝ่าย สบกับดวงตาใสแจ๋วกลมโตของภรรยา ก่อนจะยกมือขึ้นมาจุมพิษ จำได้ไหมคะ คำสาบานในวันแต่งงานที่มีเราแค่สองคน ต้นข้าวคนนี้จะไม่มีวันทรยศหรือว่าหักหลังนิรินเด็ดขาด และจะไม่คิดร้ายกับภรรยาของตัวเองเด็ดขาด เชื่อใจข้าวเถอะนะ คำกล่าวของเขาลดกำแพงความกลัวของนิรินที่ตั้งขึ้น ร่างบางพยักหน้าตกลง และเผลอยิ้ม เพราะภรรยายกมือสองข้างของนิรินขึ้นไปจูบ ก็ได้ค่ะ เชื่อก็ได้ ทำไมนิรินของเขาน่ารักจังเลย เพราะว่าเขาหลงรักต้นข้าวละมั้ง ทำไมต้องหลงรักล่ะ รักเลยไม่ได้หรอคะ ไม่เอาแล้ว ลงไปเถอะค่ะ เหมือนพวกเขาจะรอเราจนยิ้มแห้งไปหมดแล้วนะ นิรินคลั้นจะต่อปากต่อคำกับคนปากหวาน เธอดึงมือของตัวเองออกทว่าร่างสูงกลับไม่ยอมหรอก ต้นข้าวโน้มตัวมาหา ประทับกันที่ริมฝีปากบางอีก จากนั้นก็มอบจุมพิษหวานอีกราว1 นาที ต้นข้าว คนตัวบางกว่าค้อน ขากำลังพาลงไปนี่ไงล่ะ ต้นข้าวเม้มปากแน่น คิดว่าคืนนี้อาจจะรักอีกฝ่ายได้สักยกก่อนนอน เธอเปิดประตูลงมา วิ่งลงไปเปิดประตูให้ภรรยาสุดที่รัก ก่อนจะรับร่างบางลงมา พาเดินเข้าไปหาเจ้าของบ้านที่รออยู่ สวัสดีค่ะพี่วดีพี่ต้องตา ต้นข้าวยกมือไหว้รุ่นพี่ทั้งสอง ก่อนจะผลักภรรยาออกมาข้างหน้า สวัสดีค่ะ นิรินเกรงกลั้นหายใจไม่ยอมมองพวกเขาด้วยว่าตัวเองมีความผิด และคิดว่าทั้งสองอาจจะรู้หรือไม่ เป็นเพราะคุณต้องตาเป็นคนเอาเช็คมาให้เธอเองกับมือนี่ วดีกับต้องตาเองก็ทักทายกลับ มองดูเด็กเขารักกันแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ วดีป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ลาออกจากราชการแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ ตั้งใจจะใช้ชีวิตคนเดียวไปจนตาย กระนั้นใหญ่ต้องตากลับย้ายตามเธอมาด้วย ต้องตาทิ้งอนาคตเอาไว้ที่เมืองไทย จากนั้นก็มาขออ้อนอยู่ด้วยกัน นิรินได้แต่ยิ้มแย้กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุก ไม่รู้วันนี้จะโดนอะไรบ้าง วดีกับต้องตาอ้าแขนรับน้องสะใภ้สำหรับใบพายหรือว่าต้นข้าวนั้น พวกเธอรับเป็นน้องรักมาตั้งนานแล้ว ไปสิที่รัก ต้นข้าวดันหลังภรรยาเบาๆ สุดท้ายนิรินเลยเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของพี่สาวทั้งสอง พวกเธอพากันตบหลังต้อนรับนิรินเบาๆ อ้อมกอดนั้นดูอบอุ่นและน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เอาเป็นว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่เมืองไทย พี่สองคนไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว อีกอย่างนิรินก็ไม่เคยโดนหมายจับไม่ใช่หรอ ดูเหมือนว่าจะไม่มีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดนิรินได้นะ วดีเป็นคนกล่าว ดวงตารอยยิ้มจริงใจ มันบ่งบอกว่าไม่เคยคิดร้ายกับนิรินหรอก เข้าบ้านกันเถอะ พวกพี่เตรียมอาหารไว้รอนานแล้วล่ะ มาถึงก็มัวแต่กอดจูบกันอยู่นั่นแหละ ไม่ได้เกรงใจคนแก่อย่างพวกเราเลย เป็นต้องตาที่กล่าวต่อ วดีเบะปากแล้วก็มองคนรัก ใครแก่ยะหล่อน หล่อนแก่ไปคนเดียวเลยค่ะ วดีหัวเราะ จับมือพานิรินเข้าไปในบ้าน บรรยากาศอาหารเย็นค่อนข้างอบอุ่น ต้นข้าวคิดว่ามันนานมากพอที่เรื่องจะซาแล้ว นี่ก็ผ่านมาหลายปี ดังนั้นจึงได้มาหาพี่สาวสองคนนี้ อาหารไทยทำให้นึกถึงบ้าน หากแต่ก็น่าสงสาร เพราะพากันกลับบ้านไม่ได้หรอก อย่างน้อย อาหารทำให้พวกเขาระลึกได้ว่า ได้เกิดและเติบโตมาที่เมืองไทย จบของข้าวต่อด้วยข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ กะทิสดใหม่ที่ต้องตาคุยนักคุยหนาว่า เป็นคนคั้นมันเองกับมือ จากนั้นก็กอดกันแล้วคุยเรื่องสัพเพเหระ พอถึงเที่ยงคืน นิรินก็คอพับ เพราะว่าเมาไวน์แดงไปแล้ว เดี๋ยวข้าวพานิรินขึ้นไปนอนก่อนนะคะ วดีกับต้องตาพยักหน้า จากนั้นทั้งสองก็พากันดูหนังต่อ นอนกอดกันในห้องชมภาพยนตร์ของที่บ้าน หลายคนบอกว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วมันลำบาก แต่ถ้าเรามีเงินมากพอ มากที่แปลว่ามากจริงๆ อย่างไรก็สุขสบายนั่นแหละ เหมือนอย่างคู่พวกเธอ หรือคู่ของนิรินกับต้นข้าวยังไงล่ะ ต้นข้าวพยุงภรรยาขึ้นไปที่ชั้นสอง บ้านของรุ่นพี่โออามาก มองลงไปจะเห็นมหานครใหญ่ แสงไฟหลากสีพาให้รู้สึกตื่นเต้นและโลดโผน นานมากแค่ไหนแล้วนะ ที่ต้นข้าวกับนิรินใช้ชีวิตในชนบทเงียบๆ หากแต่บางครั้ง พวกเธอก็อยากท่องเมืองที่มีแสงสีกันบ้าง เดินระวังหน่อยนะคะ ต้นข้าวบอก จากนั้นก็วางนิรินลงบนเตียง คนตัวโตช่วยถอดเสื้อผ้าออกให้ หลังมื้อค่ำก็ขึ้นมาอาบน้ำกัน ก่อนจะลงไปคุยงานกันต่อ ไม่นานนัก ร่างขาวเนียนก็ปรากฏขึ้นต่อสายตาของต้นข้าว ก้นงอนๆที่แสนเด้งนั้น ต้นข้าวอยากจะตีสักหลายที เธอได้ตักกลืนน้ำลายลงคอ เพราะคิดถึงบทรักเมื่ออาทิตย์ก่อน ต้นข้าวผูกอีกฝ่ายเอาไว้กับเสา จากนั้นก็ตีด้วยแส้ที่ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต ตีจนแดง จนกระทั่งโดนเมียงอนไป2 วัน นิรินสั่งว่า เอาแส้เส้นนั้นไปทิ้งถังขยะซะ ต้นข้าวเข้าใจแล้วล่ะ ทำไมคนสมัยก่อนถึงได้ลูกดก ลูกแบบหัวปีท้ายปี ก็ค่ำมาไม่มีอะไรทำนี่ พวกเธออยู่นอกเมือง อยู่กันท่ามกลางธรรมชาติ ดังนั้นได้แต่หาอะไรที่สนุกทำ และเรื่องเดียวที่สนุกมาก ก็คือเรื่องบนเตียงนี่ล่ะ เป็นยังไงบ้าง เสียงอ่อนโยนถาม หลังจากกลับมาพร้อมกับผ้าชุบน้ำ ต้นข้าวช่วยเช็ดหน้าเช็ดตัวให้กับนิริน ตัวมอมเขา นิรินกล่าว มือไม้ไม่อยู่นิ่ง ลูบคลำต้นข้าวไปทั่วตัว ตัวจะฆ่าเขาไหม เป็นอีกหนึ่งคำถามที่มาจากส่วนลึกภายใต้จิตสำนึก ต้นข้าวได้แต่ยิ้มอ่อนโยน นิรินอาจจะยังไม่ไว้ใจกันเต็มร้อย บางทีอาจจะอยู่ที่ 99.99% เขาไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องหรือว่าคนโรคจิต ยายชมจันทร์นั่นสมควรตายแล้วล่ะ ต้นข้าวไม่ได้กระหายหิวในการสังหาร มือบางช่วยเช็ดไปตามซอกคอของนิรินอย่างอ่อนโยน เขาไม่มีวันทำร้ายคนที่ตัวเองรัก กลับกัน เขาจะปกป้องนิริน ใครทำร้ายนิรินก็เหมือนทำร้ายข้าวด้วย นิรินยิ้มพร้อมกับหลับตาลง ราวกับคำกล่าวของภรรยานั้น ปัดเป่าความกังวลใจของคนเมาให้หายไป ถ้าจะบอกว่าเชื่อใจ มันก็ยังไม่เต็มร้อยหรอก โดยว่าต้นข้าวในตอนนั้น ดูเป็นคนเจ้าแผนการและเลือดเย็นมาก หลับซะ แล้วพรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นมาสดชื่น ต้นข้าวอมยิ้มบางๆ มองนิรินคนสวยที่หลับลงไปแล้ว ต้นข้าววางมือ ลุกขึ้นไปหยิบครีมมาทาทั่วหน้าให้อีกฝ่าย ประเดี๋ยวหน้าแห้งจะไม่สบายเอา หลังจากนั้นก็ห่มผ้าให้ ก้มลงแล้วจูบข้างแก้ม กระซิบบอกฝันดีกับผู้เป็นภรรยารัก ต้นข้าวตากผ้า จากนั้นก็ออกไปข้างนอก เธอเดินลงไปหารุ่นพี่ทั้งสอง หลับแล้วเหรอ เป็นวดีที่ถาม ใบพายหรือว่าต้นข้าวพยักหน้า จากนั้นก็นั่งลงข้างๆ มองรุ่นพี่ที่กอดกันกลมด้วยความทึ่งและอิจฉา มองเมียพี่ทำไมไม่ทราบคะ ต้องตาถลึงตามองรุ่นน้อง หากแต่เจอฝ่ามือของวดีตีเข้าที่ไหล่ ไปนอนเลยเยต้อง ไม่ ทำไมฉันต้องไปด้วยล่ะ ถ้าฉันไปนอน เธอก็ต้องไปด้วย พวกพี่นี่รักกันดีจังเลยนะคะ ต้นข้าวแทรกขึ้น ต้องตาถึงกับค้อนแล้วบอกว่า ก็ถ้าไม่รัก พี่ไม่ยอมทำอะไรบ้าบอกับยายนี่หรอก แน่ล่ะ คนอย่างฉันสวยและเสน่ห์แรง เธอก็เลยหลงรักฉันไงต้องตา อี หลงตัวเองชะมัด ไปเข้าห้องน้ำดีกว่าวะ ต้องตาลุกขึ้น เดินออกจากห้องชมภาพยนตร์ไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ต้นข้าวกับวดีเอาไว้ รู้หรอกนะสองคนนั้นอยากจะคุยกัน ขอบคุณมากนะคะพี่วดี เรื่องอะไรล่ะ ก็เรื่องชมจันทร์ไงล่ะคะ เรื่องนั้นเราต้องแลกกันไม่ใช่หรอ พี่เป็นหนี้ชีวิตเธอนะ ราวกับว่าห้องแสนอบอุ่นเต็มไปด้วยความรัก มันกลายเป็นห้องที่หนาวสะท้านขึ้นมาในทันตา วดีลุกขึ้นนั่ง จากนั้นก็ดึงผ้าห่มออก สายตาที่มองมาที่ต้นข้าวนั้นทำให้คนถูกมองถึงกับขนลุก จะฆ่าฉันก็ได้นะคะ นักเชือดใบหน้า แต่ถ้าจะฆ่านิริน บางทีเราอาจจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง แม้นจะหวาดกลัววดีอยู่ไม่น้อย แต่ต้นข้าวกลับไม่ยอมให้รัศมีของนักฆ่าต่อเนื่องอย่างวดีทำให้เธอกลัวจนไร้ทางสู้หรอก และใช่ แน่นอนทุกคนน่าจะเดาออกตั้งแต่แรกแล้วว่า นักเชือดใบหน้านั้นคือใคร ผู้กำกับวดี หัวหน้าหน่วยสืบสวนคดีพิเศษฆาตกรต่อเนื่อง ฉายาของอีกฝ่ายก็คือ นักเชือดใบหน้า และผู้ที่ตั้งชื่อให้หล่อน และสามารถระบุว่าหล่อนเป็นใคร ก็คือใบพายหรือว่าต้นข้าวคนนี้ อะไรกัน วดีหัวเราะ ลดรังสีเยือกเย็นของตัวเองลง ก่อนจะนั่งไขว่ห้างด้วยท่วงท่าสบายๆล้อเล่นนะคะ ต้นข้าวกล่าว หากแต่ระวังวดีทุกฝีก้าว ข้างเธอนั้นมีมีด ซึ่งต้นข้าวเองก็เตรียมเอาไว้เช่นกัน และคิดว่าทุกมุมของบ้านเองก็มีอาวุธ ซึ่งเจ้าของบ้านได้ซ่อนเอาไว้ ก็ต้นข้าวนะดันไปลูบคมฆาตกรเข้าแล้วนั่นเอง ทุกคนคงอยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรใช่ไหม อันที่จริงแล้ว มันก็คาดเดาได้ไม่ยากเท่าไหร่นัก กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ